สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำของหวานทำทานง่ายๆกันที่บ้านนะครับ จะเป็นกล้วยบวชชีนะครับ อันดับแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือกล้วยนะครับผมเราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นกล้วยอื่นผมไม่แน่ใจว่ามีใครทำหรือเปล่า แต่ก็ผมก็คิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ แล้วก็นำกล้วยสุก ไม่เอางอมมากนะ ท่านผู้ชมเอาพอประมาณก็คือเหลืองแบบนี้ ก็คือเหลืองทั้งลูกสม่ำเสมอแบบนี้กำลังพอดีนะครับ แต่ของผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราได้กล้วยน้ำว้ามาแล้วนะครับ อ่าเราก็เอาตามต้องการเลย เราจะใช้มากใช้น้อยนะครับ แล้วเราก็มาทำการตัดหัว ตัดก้นแบบนี้ มันก็จะออกมาลักษณะนี้ เป็นการเตรียมเมื่องั้นนะครับ เตรียมวัตถุดิบของเรานะครับ อันนี้ผมพอดีผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ กล้วยของผมมันไม่ค่อยสวย พอดีต้นมันล้มล้มก่อนที่มันจะแก่ครับ มันก็เลยมีดำๆนิดนึงนะ ท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้หน้าตาที่ดูดีนะครับ เหมาะสมกับชาติตระกูลก็ไปซื้อจากตลาดเลือกสวยๆมาทำก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมผมเห็นมันล้มอยู่ ก็เลยไม่อยากจะทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเป็นของหวานกัน เพราะถ้าไปฝากใครก็มันก็ไม่สวยเนาะ เดี๋ยวเราแปลสภาพมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันครับขั้นตอนต่อไป อาจจะลืมหนึ่งเลือกกล้วยน้ำว้าที่สุกพอดีไม่ไม่งอมนะ ถ้าถ้าดิบมากมันก็จะฝาดนะ เวลาเราทำดังนั้นเราเลือกพอดีพอดีครับผมก็ประมาณนี้ เราก็มาตัดหัวท้ายออกแบบนี้นะครับสำหรับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปที่เราจะไปทำก็คือ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับ ตามไปดูครับนะครับ ก็เปิดน้ำน้ำไหล ล้างให้สะอาดนะครับแช่ก่อนน้ำผมเบานิดนึงอืมไหนดีเดี๋ยวเราไปเอาน้ำในถังใส่ดีกว่า ให้น้ำมันไหลเบานิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมาเต็มชามแล้วนะครับ นี่ก็ล้าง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 ให้สะอาดนะครับ ก็อาจจะบางทีมันจะมีธรรมชาติเนาะก็อาจจะมีเพลี้ยมีแมลงหรือฝุ่นนะเกาะตามลูกกล้วยอย่างนี้แล้วก็ล้างล้างทีละทีละลูกเลยนะครับท่านผู้ชมก็ล้างให้สะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะทำไวๆเลยนะครับ ได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชม นะครับ มีเคล็ดลับนะครับ การที่ เราทำกล้วยบวชชีเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันฝาดเนาะบางคนทำมาแล้วบอกว่าอู้ฝาดจัง ทั้งนั้นที่กล้วยก็ก็สุกงอมอะไรเนี้ยประมาณนี้ นะครับ นี่แหละเคล็ดลับ ที่จะบอกแล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ ที่ทำยังไงให้กล้วยไม่ดำ แล้วก็ไม่ฝาดด้วยนะครับ อันดับแรกก็ต้องล้างให้สะอาดก่อน นะครับ
ไม่ได้แกะ แต่ผม
ล้างทุกลูกเลยนะครับ
เสื้อของฉัน ติดก้อนนะ
ล้างแล้วก็พักไว้ในชามก่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วไปตรงนั้นเราก็ไปขั้นตอนต่อไปครับ ครับผมมาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำกล้วย มาต้มซะก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำประมาณว่า เมื่อเราเอากล้วยของเราที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ครับ มาลงก็จะท่วมพอดีแล้วก็ถามว่าจะเอาลงตอนไหนนะครับ ก็คือ เราตั้ง ไฟ ใช้ไฟกลางนะครับ ใช้ไฟกลางไม่อ่อนแล้วก็ ค่อยๆร้อนขึ้นไปนะครับ ใช้ไฟกลางแล้วก็รอให้น้ำที่เราเนี่ยครับเติมเกลือนิดนึงนะครับ ผมผมถ่ายไม่ทัน ผมเติมเกลือเข้าไปแล้ว เติมเกลือนิดนึงนะครับ เพราะเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่าไอ้ตัวเกลือนะครับ จะไปทำให้เวลาเราเอากล้วยลงไปแล้ว มันจะไม่ดำนะครับ ก็จะเป็นสีสันน่าทาน แล้วก็เราต้องรอให้ไฟเอ้ยให้น้ำเดือดขอโทษครับ เราต้องรอให้น้ำเดือดเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ใส่แบบเนี้ยก็คือน้ำนิ่งๆ แล้วก็ ยังไม่ร้อนเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะดำแล้วก็อาจจะฝาดด้วยประมาณนี้ครับผม ดังนั้นเราต้องรอให้ น้ำเดือดก่อนนะครับ รอก่อนสักครู่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้ำของเราที่เตรียมไว้เดือดหรือยัง อู้ ได้แล้วครับ ต้องประมาณนี้เมื่อสักครู่นะครับ น้ำก็จะเดือดเต็มที่เลย ครับ ไปเราก็เอา กล้วยลงเลยครับ ใส่ลงไปครับผม ดูเหมือนจะเยอะมากเลย นะครับ อันนี้ก็หมดแล้ว แล้วก็ต้มต่อไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เอาให้สุกเลย โอเค นะครับ ก็ปิดฝาไว้กัน รอ สิบห้า นาทีเจอกันครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกัน ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ จะพบว่ากล้วยข้างใน ไม่ดำเลยนะครับ แต่ที่เห็นเป็นสีผิวแบบนี้ก็คือเป็นที่ กล้วยของผมเนาะมันมันดำอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเดี๋ยวดูลูกที่ ที่สวยๆ นะครับมันก็จะประมาณนี้ นะครับ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วเราเอาไปทำอะไร เราก็ เอาไปน็อกน้ำเย็นนะครับบางคนก็จะเตรียมเป็น น้ำแข็งไว้แต่ผมก็ใช้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับอ่ะเราก็ปิดเตาแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นกัน ครับผมตอนนี้เราก็ ยกลงจากเตาแล้วนะครับ เราก็ใช้กระชอน ตักขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำเย็นทันทีนะครับ เพราะอะไรนะครับเราต้องทำแบบนี้หนึ่ง ก็คือให้ กล้วยนะครับที่เราต้มมาแล้ว มัน ไม่เละนะครับ เมื่อเราปอกออกมาแล้วก็ทำเป็นชิ้นๆนะครับ ก็จะสวยงามจะไม่เละ พูดนะครับอยากให้มันรอมันเย็นก่อน นะครับ อยากให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ไม่รู้กล้องจับได้หรือเปล่าครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวสัก สักครู่ครับเดี๋ยวให้ ตัวกล้วยที่เราเอาลงไปให้มันเย็นสักก่อน นะครับ ทำง่ายๆนะครับก็ ไม่ยุ่งยากนะครับใครที่ว่างๆอยากทำทานเองที่บ้านก็ ลองดูนะครับ ซึ่งผมก็ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับดู YouTube ก็ไม่ว่ากันนะครับลองผิดลองถูก คลิปนี้นะครับถ้าประสบผลสำเร็จก็จะลง YouTube นะฮะแต่ถ้าทานไม่ได้ก็ลบทิ้งนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับครั้งแรกเหมือนกันนะท่านผู้ชมไม่ว่ากันเนาะว่างๆ เบื่อๆที่บ้านนะครับก็เลยหาอะไรทานไอ้ก็อะไรทำ นะครับนะโอเคอันนี้รู้สึกว่าจะได้แล้ว น่าจะเย็นแล้ว ครับหลังจากที่เรา นำกล้วยที่ต้มเข้าไปน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วจะออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ นี้เราก็มาปอกเปลือก ก่อนที่จะปอกเราก็หั่นแบบนี้ก่อนนะครับผ่า ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะ นะครับแล้วก็ตัดครึ่งตรงนี้ เห็นไหมก็จะสวยงามเลยทีเดียวแล้วเราก็แกะ นะครับ ตัดไปเลยทำเหมือนกันนะครับผ่า ผ่าไปด้านยาวก่อนนะครับ แล้วก็ตัดขวางเราก็จะได้ สี่ชิ้นแบบนี้ สี่ชิ้น สำหรับกล้วยลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ปอกเปลือก นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับจนหมด สำหรับกล้วยของเรา สวยงามมาก บางคน จะพึ่งดราม่าเนาะ ทำไม่ถูกสุขลักษณะอันนี้ทำทานเองนะครับ ถ้า เราทำขายเราก็อาจจะต้องดูแลเรื่อง ความสะอาดแล้วก็สุขลักษณะนิดนึงอาจจะต้องมีใส่ถุงมือแล้วก็ ใส่เน็ตคลุมผม นะ นะครับ แล้วก็ ชุดต้องรัดกุมกว่านี้นะครับ อันนี้เราทำทานเองที่บ้านนะครับก็บอกแต่ว่าบ้านๆเนาะ ไวๆเลย ก็จะหั่นหั่นหั่นอ่ะเดี๋ยวอยากนำเสนออีกรอบหนึ่งนี่ท่านผู้ชม คือกล้วยอ่ะจะขาวมากนะครับไม่ดำเลยอุ้ย <laughs> ร่วงไปละสองชิ้น นะครับโอเคเราก็ทำให้จนหมดนะครับที่เรานำไปต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้เดี๋ยว เราไปทำขั้นตอนกันต่อไปครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่ น้ำตาล เราก็จะใช้สองอย่างนะครับน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลทราย ใส่ลงไปนะครับ ความหวานตามต้องการนะครับ ใส่ประมาณนี้ น่าจะประมาณไม่ถึงครึ่งโลนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เพิ่มความหอมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยหางกะทิ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ติดเตาครับ ทีนี้ไฟที่เราใช้ในการ เคี่ยวกะทิหรือว่าน้ำตาลที่เราใส่ ส่วนผสมเมื่อสักครู่นะครับ เราต้องใช้ไฟอ่อนนะครับ หรือว่าไฟกลางกลางไปค่อนอ่อนนะครับ ในระหว่างขั้นตอนนี้นะครับเราต้องคน คนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บเข้ากันนะครับ ถ้าเราไม่คนมันจะติดหม้อเนาะแล้วก็จะไหม้นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญ มีมดด้วยนะครับ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชม ถ้าบางคนไม่มีน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าถ้าถ้าได้มันก็จะเพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิเรานะครับ ครับคนไปเรื่อยๆเลย ย้ำนะครับใช้ไฟกลางไปค่อนอ่อนนะครับครับ เราก็คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็เข้ากันดีแล้วนะครับอันนี้ของผมมันเป็นก้อนใส่ตู้เย็น ก็เลยกว่าจะละลายเนาะนะครับในระหว่างนี้ ในระหว่างรอเดี๋ยวผมก็ค่อยๆเคี่ยวไปก่อนแล้วกันครับ คนไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าน้ำตาลจะละลาย ลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชมอ่าจริงๆแล้วนะครับก็ต้องเพิ่มความหอมด้วยใบเตยนะครับถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนมีก็ใส่เข้าไปด้วยแต่บังเอิญผมผมหาไม่ทันนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่ใบเตยไปด้วยจะหอมมากเลยครับครับผมตอนนี้น้ำตาลทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก็ละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งหม้อให้เดือดนะครับให้เดือด แต่ว่าไม่ไม่ได้เปิดเดือดปุดๆนะท่านผู้ชมก็สังเกตตรงขอบหม้อนะฮะก็เอาแค่เดือดนิดๆนะครับถ้าเกิดว่าเดือดมากนะครับจะทำให้กะทิเราแตกมันไม่อร่อยนะครับนี่ก็จะเป็นหอมๆกลมกล่อมหน่อยนึงนะครับหลังจากที่น้ำตาลได้ละลายเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ครับรอให้เดือดแล้วค่อยกล้วยลงไปหลังจากที่เราทิ้งหม้อให้เดือดนะครับตอนนี้ก็ได้น่าจะได้ที่แล้วแล้วก็ใส่กล้วยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เราใส่กล้วยลงไปแล้วก็คนหน่อยหนึ่งนะครับ คนเบาๆนะ นะครับ คนเบาๆ เห็นไหมท่านผู้ชม เหลืองเลย หลังจากที่ เคล็ดลับที่แจ้ที่บอกไปนะครับ ว่าทำยังไงไม่ให้กล้วยเละแล้วก็ไม่ดำนะครับ เห็นไหม ก็ยังคงใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับ การ เคี่ยวแล้วก็ ต้ม นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอให้เดือด หลังจากที่เรา ต้มต่อไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าเดือดแล้ว นะครับเอาแค่นี้พอนะท่านผู้ชม เพราะว่ากล้วยเราได้ทำการต้ม อ่าตั้งแต่เตรียมแล้วเนาะครับก็สุกแล้ว เราก็แค่อุ่นๆ ประมาณนี้ให้มันเดือดนิดนึงนะครับก็ ปิดเตาได้เลย แล้วมาดูสีสันกันอีกทีหนึ่ง สวยงาม นะครับเห็นไหมครับว่ากล้วยของเราที่เราเตรียมมา ไม่เละเลย เราปิดเตา นะครับเดี๋ยว หลังจากที่เรายกเตาลงแล้วนะครับเราก็ตักใส่ถ้วยเล็กๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวลองชิมกันดู นะครับหน้าตาใช้ได้เลย เดี๋ยวลองชิมดูครับ หวานกำลังพอดีครับ สำหรับ เมนู กล้วยบวชชีนะครับ ทำง่ายๆทานเองทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะลองดูก็ลองทำตามดูครับไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าอยากจะต่อยอดก็สามารถทำขายได้นะผมว่าก็โอเคเลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามครับสวัสดีครับ